<laughs> คุยสนุกกันนะ <coughs> เมื่อกี้ผมดูเห็นสดใสอยู่นี่ครับ ใช่ก็สดใสปกติค่ะ เมื่อกี้แค่แบบว่า ให้พรเขาไปนิดเดียวเพราะว่าชีวิตเขามันไม่มีความสุข <coughs> จบแล้วค่ะ เป็นเพราะชุดหมอนวดยี่หัว ไอ้ภูมิถ่ายแลบลิ้นโคตรเสียว <coughs> สงสารเขา เนี่ย ทุกคนก็เอ็นดูเขาเนี่ยก็เลยแท็กแท็กไปเนี่ยหายไปแล้ว แอบซุ่มอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย สงสารเขาค่ะ ชีวิตเขาน่าสงสาร ไปเอ็นดูเขาหน่อย <laughs> เนี่ย ชุดหมอนวดเป็นเหตุเนี่ย เป็นไงล่ะ ทุกคน มีหน้าเลย <laughs> เนี่ยอย่างน้อยในห้องนี้คนอยาก เออ ใช่ไหม มีคนอยากนวดแหละ <coughs> บางทีอ่ะ คนเราอ่ะอย่ามานั่งดูแค่การแต่งตัวของเขา บางทีอาจจะเป็นแค่ไลฟ์สไตล์เขาก็ ถูกปะ เอออาจดูแบบเออเขาแต่งตัวแรงเขาแต่งตัวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย คือมันแค่ไลฟ์สไตล์เขาอ่ะเขาไม่ได้แบบว่า แต่งแบบนี้เราจะต้องแบบ ทำอย่างนั้นไง <coughs> เป็นหมอนวดเหรอคะ ใช่วันนี้รับบทเป็นหมอนวดค่ะ <coughs> ใช่ไหมพี่ปู วันนี้หนูยังไม่ได้ด่าใครเลยนะ เอาจริงปะไลฟ์ทั้งวันอ่ะพี่เห็นหนูด่าใครปะ พี่ไม่อยู่แค่งานแต่งตัวนะดูทุกตรง ไลฟ์ทั้งวันเจอตั้งแต่เช้าเนี่ยวันนี้ไม่ด่าใครสักคนเลย ถูกป่ะพี่ปูหนูไม่ได้ด่าใครเลยนะวันเนี้ย พอด่าจบเดี๋ยวคนลงเห็นไหมเนี่ย คนลงหมดเลย ดีใจที่ได้เห็น แต่แม้พี่ปีโป้มันมาจนได้เนี่ย ด่าต่อคนจะได้มา ไม่เอาแล้วหมดแล้วเสียภาพ หมด หมดละ อุตส่าห์ดีมาทั้งวัน น่าขอบคุณค่ะ ดีมาทั้งวันมาดีแตกตอนไอ้ หน้านี้เข้ามา เขาเป็นที่คิดไม่ออกจากหนูค่ะ ใช่ไหม อ๋อดีดีใจด้วยค่ะดีใจด้วย ได้อย่างไรไหนลองว่ามาสิ <laughs> สร้างทำไมว่าเป็นตัวเราเองสิ โอ้ คือเวลา ประสาทมันขึ้นแล้วมันแบบ มันไม่ได้อ่ะพี่อ่ะ มันก็จะดูไม่งามไงบางคนเขาก็ไม่ชอบไงถูกปะ <coughs> ด่าก็เดี๋ยวหาว่าแบบโอ๊ยนั่นนี่นู่นอีก อุตส่าห์ใจเย็นทั้งวัน ทั้งวันจริงๆ กินข้าวยังครับกินแล้วค่ะกินแล้ว องค์ลงจนได้ ด่าไม่แรง ไปเอาน้ำแข็งมันจะได้ยินเครียดทำไมไม่ได้เครียดค่ะไม่ได้เครียด ด่าไม่แรงพี่ ไม่แรงหรอกเชื่อดิสบายใจแล้วได้ด่าคนละ เครื่องด่าทำงานเฉย เหมือนด่าหยาบคายมันก็จะไม่งามอะเนาะแล้วก็ด่าแบบซอฟต์ๆผู้ดีไป แต่อย่าให้เจอนะ
ขอบคุณ
ด่าจนเสียงแหบเสียงแห้ง โอ้โห ไฟแลบเลย เดี๋ยวจะเจอแล้วมีสัก แฟนพี่ไหนตายค่ะ โอ้ยขอโทษค่ะ โอ้โห ออกไปดิ้งไม่ดิ้งแล้วพี่ไม่ออกไปแล้ว เราอย่าไปพูดถึงคนที่ตุยไปแล้วครับตัวจริงอ้วนไหมครับ อ้วนค่ะ อ้วนเหมือนโอ่งค่ะ จะกลมๆหน่อยสามารถกิ้งได้ เพราะว่าอยู่ติดกับราชบุรีค่ะ โหพี่อะไร เป็นอะไร ใช่ ไม่อ้วนค่ะ อ้วน อ้วนค่ะ เป็นคนอ้วน กินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นคนอ้วนคนหนึ่งค่ะ